เทิงปลาในใหญ่เทิงปลานี่ใหญ่ ปลาคอใหญ่ ผู้อยู่เดี๋ยวเสียบนี่ <laughs> ผู้ล่ะอู้คักแนวพ่อใหญ่ จัดการครับจัดการ ดีครับ สาพันหาครับ สาพันหาสาพันหา บึ้ม จัดไป
ไปเลยเว้ยหัวหน้าโยน ไปละ เท่นั่นอยู่บ้าน โอ้ยโซ่แม่ โดดนี่ กระโดดไล่ปลามาให้ข่อยเด้ เจ้าบูจักบ่
นี่ไข่มันตัว
เจ้าไล่ปลามาให้ข่อยบ่รู้จักบ่นี่ สิบ่อันตัวใด พอของข่อยไปฝุ่น
ปลาในใหญ่ครับพี่น้อง นี่ ตัวแรกของน้อง ปลาในใหญ่บุย2 โลครับ2 โลตัวนี้ น่าจะ2 โลได้ เอาตัวแรกของน้องครับ ของทีมงาน
เออแหขึ้นจังสูน
ไปเรื่อยๆครับ
เขาบ่ได้รับตาหมดคือเจ้าเด้อ
แง่เขียวนี่มันครับ มัน
สร้างใหม่
เอาขึ้นอีกล่ะกระช่างใหม่
สร้างใหม่ทำงาน
สร้างใหม่ทำงานดีขนาด บึ้ม เอา เอาพี่น้องเอา ไปเรื่อยๆครับ ไวเหรอ <laughs> เนาะหัวปลาเกาปลาพี่น้อง
โอ้สมไปนำมาอีกว่านี่ครับ
เออ
ขาหับจังวะ
ของใหญ่ของใหญ่ ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่
เสียขา
ไซโร่ ไซโร่กว่า
บ่ยังครับบ้ารถครับ
เรียบร้อย ผลงานสาพันหา
มาโรดครับ เฮ็ดคิดเดียว
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ คำเด้อพี่น้อง เอาไปเบิ่งเนี่ย
อ้าวบ่ได้ดอก
ปลาก็บ่ได้ดอก
เป็นหยัง
เอ้ย พู้นล่ะ <laughs> โพดโพย ปลาก็บ่ได้เพิ่นว่า เอ้ย พู้นล่ะ บู๊ย คักๆ แล้ว คุ้มค่า คุ้มค่า ปลาก็บ่ได้ดอก มันขี้กระเดือนหน่อย ค่ำแล้วพี่น้องบัดนี้ จะได้เวลาพากันกลับ อ่ะ เดี๋ยวชมผลงานอีก
จักปานไหนก็เนาะ
<laughs> โอ้ย ปลาดุก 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 โอ้ย
โอ้ย ปลาดุก พู้นล่ะ ใหญ่แท้
เทิงปลาในใหญ่ เทิงปลานี่ใหญ่ ปลาค่อใหญ่ บ่อยู่แล้ว เสียบนี่ พู้นล่ะ โอ้ คักแน่พ่อใหญ่ เซียนใหญ่ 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 เซียนใหญ่
เจ้าของปลา
เจ้าของปลา เจ้าของปลา
เจ้าของปลา
อันนี้อีกผลงานครับ โอ้ย กันแล้ววะ เต็มๆ ละงานนี้ ใช่ ปลาสามตัวนี่ โอ้ แข็งเกเรเลยตัวนี้
แข็งเกเร
โอ้ ตัวนี้มัน อุ้ย ปลาตัวนี้มันสิโล 5 พุ่นบ่นี่ โอ้ย บ่อยู่แล้ว ใหญ่ปานนี้ล่ะ
เออ
โล 5 บ่อยู่แล้ว เอ้ย คักคักคัก เอาละครับ สำหรับเหมาหนองสามื้อนี้เฮากะฝากผลงานไว้ส่ำนี้ล่ะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ